มา มาดูก่อนสรุปผลวันนี้ สองชั่วโมงครับใช้เวลา เดี๋ยวเขาหาว่าป่าเลี่ยงนะป่าออกซ่าเนาะ เอานี่ไปอีกประมาณสิบกิโลครับวันนี้ เนาะเนาะสิบโล
บรรยากาศยามเช้า มาดูกับดักปลากันค่ะ
ทำตรงเส้นแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ต้นเทียบเลยนะเว้ย
เนี่ย เดี๋ยวเอาขึ้นเหรอ เอาขึ้นชก
ฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน